ดีแล้วแหละ
ปากมีสี
โอ้นี่ถ้าไม่สวัสดีค่ะ นี่ถ้าไม่มีสีแบบ
พี่บีเข้ามาเร็วค่ะ
ไม่น่ากิน
ไม่มีแขนอะ
ไม่มีแขน ใช่
อะไรกล้องใหม่เมมเต็มแล้วเหรอ
เดทไอ้ด้วน
โอ้โหใส่แขนเถอะ
อืม
เออใส่แขน
เอาไง
เออ
อ่ะ
แขนเถอะ
ไม่เท่เหรอ
ไม่มีแขน
ดูมันออกมาไม่สวย
ยังไง
เหมือนเกาหลีไงชอบใส่เสื้อแบบไม่ใส่แขนอ่ะ
เอออย่างนั้นได้
เออ
ใช่
ยุนอานะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ยุนอา
อ่า
เป็นพี่ยุนอา
ต้องทำหน้าที่แทนสาววาว
แล้วเราไม่สนเสื้อ เนี่ย
เป็นเพื่อนล้วน
เป็น
อุ้ยก็ปากแดงมากเลย
จับภาพให้ทันนะ
อือหือ
เดี๋ยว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 
โอ้ my god
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทันอยู่ละ
เดี๋ยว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 
หยุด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 
กล้องทันไหม
ต้องถ่าย slow motion เลยอย่างเงี้ย
หยุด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 
เออถ่าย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 
ใครทำได้น่ะ
ถ่ายถ่าย
พีท slow motion
พี่พีทอ่ะจัดไป
ไฟมันน้อยอ่ะ
เดี๋ยวได้ลองให้ถ่ายให้เนสนะแป๊บนึง
ถ่ายเหมือนที่ไปอยู่ในทุ่งนานั้นน่ะเนท
เฮ้ยเฮ้ยอย่าส่งมา
ใครอ่ะพี่นิกอ่ะ
ทีนี้อ่ะ
ฮะ
ใครก็ได้ส่งไฟให้เนสหน่อย
เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวไปส่งไฟให้อ่ะ
แกถ่ายอะ
ไฟ
ก็พี่จะส่งไฟไง
มือไหนดี
ทีนี้ก็กด slow motion
แล้วถ่ายยังไงอะ
เออเหอะ
ไม่กดกดกดมันจะ
เดี๋ยวไม่ทันให้เอง
slow ให้เอง
เดี๋ยวนะ
เอาใหม่เอาใหม่
บ๊ายบายค่ะ
จ้ะ
ลาแล้วค่ะลาก่อน
ให้อยู่ตรงไหนเลยเนี่ย
ลาก่อน
ไฟไหม
ไม่ถึงอ่ะมันมืดอ่ะ
โหข่าวมาก
มันมืดอ่ะ
เอาทดลองก่อนก็ได้อะ
ฮะ
นี่ไงให้เนทเดินขึ้นมาข้างหน้า
แล้วก็เดินมาตรงหลอดไฟเลย
นี่นะ
อืม
ขาวไหม
ขาวยัง
มันมืดมืดอ่ะหรือหน้าจอมันดำวะ
ไม่มันมืดเครื่องพี่
ไม่มันมืดอยู่แล้ว
เหรอ
ก็มืด
อ๋อมืดเหรอ
ใช่
อืมอ่ะ
เดี๋ยวพี่ไปลด speed เอาก็ได้
เอายังอ่ะ
อ่ะอ่ะ
หนึ่งสองสาม
มืดน่ะ
โอ้ไม่ได้
โอ้
มันทันไหม
ตรงไหนวะ
สวย
ไม่
มี
มันมืด
ได้อยากได้จังหวะช้อนมันมืดอ่ะ
มืดมากอ่ะ
มันมันตอนต้องใส่เสื้อเข้าเลย ทีหลังคะตากล้องช่วยพกรีเฟกมาด้วยนะคะ
นี่ไง
มันมืดไหมอ่ะเนท
ขโมยหมดราคา
เออ
แล้วมีไฟเหมือนเทคอะ
ก็บอกแล้วว่ามันมืดแป๊บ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 แปดอะ
ไฟของแฟดอะแบบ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 นึกว่าอยู่ในเทค
ไฟสักกี่ดวงดิ
ตืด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 
ไม่นะบางทีกดไม่ได้กดหายไงมันก็ เดิน
แล้วทุกคนได้หมดเลยนี่ไม่ได้อะไรเลยไง
ก็เอาใหม่ดิ
ทำใหม่อีกรอบนึง
อันทำอีกรอบหนึ่งไม่
สวัสดีผมเหรอ
ให้เราใหม่ได้ไหมอีกรอบ
ไม่ไม่
ใส่เสื้อใส่เสื้อ
สะบัด สะบัดเสื้อสะบัดเสื้อ
ใส่เสื้อใหม่ใส่เสื้อใหม่
แบบถ่ายภาพช้าใช่ไหม
พับเร็วก็ได้
เอาเร็วๆก็ได้
หนึ่ง สอง สาม
อือหือ
พอพอละพอละ
อื้อหือรัวเลยอ่ะจุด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 
ได้ไหมเป็นปืนกลแม่งตายอ่ะ
พี่นิกนี่ประมาณเมื่อกี้ประมาณสามร้อยรูปอ่ะ
เออ
ไม่แต่มืดหมดเลย
ไม่ได้สักลูก โทรศัพท์ได้ไหมคะ
คือมืด
ถามพี่ใหม่ถามไม่ถามพี่ใหม่ดิ
แฟลชขึ้นไม่ทันอ่ะ
อะไรอ่ะ
ใช่ถ้ายิงอย่างนั้นแฟดไม่น่า
ได้แต่เบลอ
ไม่ทัน
นั่นแหละกิมมิก
เออได้
นี่ใส่เสื้อคู่
บิน อ่าบิน
ใคร
ไป
ไม่หรอกต้องแฟลชแฟลชมันไอ้นั่นด้วย
เอาเลย
เอาชักปืนออกมาแล้วเหรอคะ
โอ้ยสวิงยิงด้วยเน็ต ได้ปะล่ะ
อุ้ยได้ดีมากเลยค่ะ มันอยู่คนละภพเลยอ่ะ
เอ้าดูดิ ไม่แต่เน็ตเน็ตตัวเน็ตอะชัดแต่เสื้อดูดิ
นั่นแหละ นั่นแหละ ดี
ร่ม ยังกระจานบินลงยานอวกาศอะ เก็บไว้ระบายสีบนหัวเน็ตอะนะ
เอียงไปไหนเนี่ย อ๋อมีพ้อยขาต้องถ่ายเท้า
โอ้สุดยอด
หอย วันนี้มาอย่างเท่อะ
เหมือนนางแบบเกงยีนอะ
ไอ้ยะ เออรีวาย
ดีวะ
เอาไม่ได้
ใส่ขาเดฟ
ขาเทปแน่นไป
เป็ดที่มัน
ไม่ออก
เสียงชัตเตอร์
ปื๊ดปื๊ดปื๊ด
เออเออเสียงชัตเตอร์ ปื๊ดปื๊ดปื๊ดเหมือนยิงปืนกลเลย
เมื่อกี้พี่เขาแซวพรุ่งนี้มาเป็นแขกนี่
มันมืดเนาะ มันโฟกัสไม่ได้อะ
ใช่ค่ะพรุ่งนี้หนูมาเป็นแขก
ลืมใส่สาลีมา
ใช่
อะไรนะ
เป็นแขก
อ่ะแล้วพรุ่งนี้ใครเป็นพิธีกรอ่ะ
ไม่เล่นแล้วเนี่ย
อะไรคะ
ใครเป็นพิธีกรพรุ่งนี้อ่ะ
โอ้
พี่อุ๋ยพี่มีน
ยังดี
นั่น
อุ๋ยตัวดีเลยพี่อุ๋ยเนี่ย
แหมนะ
อุ๊ยยังดีไม่ใช่พี่สองอ่ะ
เออไม่ใช่พี่สองกับพี่
โอ้ยพี่สองอ่ะพี่สอง
เออเดี๋ยว พี่ว่าพี่แจ็ค
พี่สอง
รักหนู
ดีกว่า
เหรอ
พี่แจ็คมากกว่า
หรอ
ดีมันเป็นพี่แจ็ค
เหรอ ไม่ถ้าพี่อุ๋ยกับพี่แจ็คเนี่ยหนูตาย
กันนั่นไงพี่ว่าพี่แจ็คกับ
พรุ่งนี้เป็นวันแบบ
อ่ะพี่อุ๋ยก็ขี้แกล้งเหรอ
มหาเลยอ่ะ พี่อุ๋ยขี้แกล้งจะตาย
ไม่ไม่เห็นแต่แกล้งเลย
มีอะไรให้กลัวมีอะไร
โอ้โหอืม
แต่พี่ว่าพี่แจ็คกัน
เออเนทกลัวเหรอแค่นี้กลัวเหรอ
ทำไมต้องกลัวเนี้ยทำไมต้องกลัว
เออเนมีอะไรทำผิดไม่ดี
เออ
ไม่ใช่พี่อุ๋ยชอบแกล้ง ชอบพูดแกล้ง
หืม
แล้วมีอะไรให้กลัว
ใช่แกล้งหน้าตายด้วยพี่อุ๋ยอ่ะ
พูดแกล้งหรือพูดจริง
แล้วเราก็บอกเฮ้ยพี่หนูผิดจริงๆเหรอ อ๋อหนูไม่ผิดหรอกอะไรอย่างเงี้ย น่ากลัวตรงแกล้งหน้าตายแหละแต่พี่แจ็คเนี่ยเขาคือเรารู้ไงเขาแบบ
ใช่
พูดอันนั้นเลยไงแต่พี่อุ๋ยเราต้องจับทางเขา
พี่พี่แจ็คแกรู้ดีไง
ก็ไปเตรียมไปเตรียมกับพี่อุ๋ยก่อน
อืมไม่มีทางอ่ะ
แกไปทริปบ่อยไงพี่แจ็คอะ
เมื่อกี้พี่เขายังบอกเลยพรุ่งนี้เตรียมตัวให้ดีเถอะ พี่คือพี่อุ๋ยชอบแซวมานานแล้วไง แล้วเขาไม่เคยเห็นมาคู่อย่างเงี้ย
อ๋อโ
ครั้งแรกแล้วเนี่ย
โดนแน่
ดน
แน่แน่
โดนแน่ๆพรุ่งนี้
โดน
พรุ่งนี้ต้องเตรียมอะไรไว้ก่อน เอามีด
เตรียมโล่ไว้ก่อนป้องกัน
เอามีดไว้ข้างหลังเอามีดไว้ข้างหลังใช่ไม่
ถามปุ๊บ
เออ
พี่ว่า เอาซองดีกว่าไหมทาปิดปาก
เออบอกพี่อุ๋ยเนี่ยมีแต่เอียนะให้ถามดี
ไม่
ตุ๊ดจีนตุ๊ดจีน
เอามีดเนี่ยจะไปกรีดรถ ไม่แทงหรอกคนจะกรีดรถ
รอรอ
เฮ้ยใช่อย่าเพิ่งนะคะ วันตรุษจีนมันตรงกับวันอะไรคะ
สิบเก้า
วันพฤหัส
ๆเนทเป็นคนจีนเหรอ
ไม่ค่ะพูดไปงั้นแหละ
ไม่เนี่ยต้องใส่จีน
เนจะให้เราไง
เออเนท
เขา
เออ
รอแต่เอียจากเนทอยู่เนี่ย
อ่างเปา
อังเปา
ตัวตัวใกล้
ใบไม้แล้วกันเฮ้ย
อะไร
นี่ต้นอะไรนะคะ
ต้นไม้
ไอ
ไม่รู้
ต้นโมก
ไม่รู้จะเรียกต้นไม่ใช่ต้นมะพร้าวเหรอ
เนี่ยมันเป็นต้นไม้ที่อยู่หน้าบ้านเลยตั้งแต่อนุบาลแล้วเนี่ยคิดว่ามันเหมือนหิมะ มันเหมือนมากถ้าถ้าตอนที่มันดอกมันอะไรนะดอกมันบานสะพรั่ง
ร่วง
เอามาโปรยนะเดี๋ยวแป๊บนึงทำให้ดู
ว่าแล้ว
ทำ
ไม่ต้อง
เนต้นไม้จะหมดทูแล้วถ้าเนไปดึงอ่ะ
เน่มันไม่เหลือแล้วมันไม่
ไม่ไม่ไม่มัน
เนี่ยเห็นไหมต้นไม้มันเตี้ย
เหลืออันเนี้ย
ตายอ่ะ
ลงเนี่ย
ฮะ
มันตายอ่ะ
ใช่ไงกันเน
ก็เนสดึง
ก็เนไปดึงอ่ะ
ไม่ใช่ ต้นนี้ไม่เคยดึง
พวกพี่จะสร้างแบบเขาเรียกอะไรนะมาปลูกต้นไม้ให้ทูแทนแล้วเนี่ย
เหรอ เอาสิเอาสิ โครงการปลูกต้นไม้ตามขอบรั้วทู
เออ
เดี๋ยวปลูกต้นตีนเป็ดแทน
ต้องจับทิ้งไหม
เอาไว้ดม
เป็นยังไงอ่ะ
มันมีกลิ่นอ่ะ
มันเหม็น
มันกลิ่นหอมหรือกลิ่นเหม็นนะที่แบบ
ตอนกลางคืนอ่ะ ตอนกลางคืนอ่ะมัน
ตามแบบ
ใช่มันจะมี
ชอบได้กลิ่น
ทุ่งนาอะไรอย่าง
กลิ่น
หอมเหม็นคะ
งี้ปะ
ตีนเป็ดเหม็นใช่เหรอเหม็นหรือหอม
ไม่หอมไม่หอมไม่รู้ว่ะ
เอา ฟังจากชื่อไม่น่าหอมแล้วแหละ
ชื่อมันไม่น่าหอมนะ
กลางคืนที่มันมีกลิ่นนะกลิ่นนั้นแหละ
บ้าบ้าบางบ้านก็ไม่มีต้นนี้
หรอไม่
บ้านบ้าน
จะมีกลิ่น
ที่จับ
ที่ไม่มี
ไหมล่ะ
แล้วเอามาผูกอ่ะ
ต้นตีนเป็ด
แล้ววันนี้ก่อนมาให้อาหารครับกินยัง
ให้พาคินแล้ว
พอกินเป็นนักมวยเหรอ
กินอะไรอ่ะ
เออทำไมต้องพูดว่ากิน
กินอะไรอ่ะ
เออ
พาคินกินอาหารเนส
เม็ด
เมสพอกินเยอะ
แปลว่าหลายเม็ด
เพราะว่า
หลายเม็ดไง
ถ้าให้ไรลูกน้ำนะคะเชื้อโรคตามไรลูกน้ำถ้าล้างไม่สะอาด จะทำให้พาคินติดเชื้อได้ง่ายก็เลยต้องให้อาหารเมส มันจะทำให้พาคินเนี่ยมีขนและผิวที่เนียนสลวย
มีขน เกล็ดไหม
ปลามีขนเหรอคะ
มีเกล็ดและครีบ
ต้องทาครีมใช่ไหม
ขนน่ะเอ้ย
ขอ
อาหารเม็ดมันเป็นไร
ต้องมีออกซิเจนไหม
ไรน้ำบด อัด
ไม่รู้แต่คือมันมันไม่ใช่ไรลูกน้ำที่แบบ
ก็ปลามันไม่ได้ กินลูกน้ำ
มันเป็นสารอาหารไง
เราจับมา ไม่ไม่ไม่มันเป็นสารอาหารที่มันแยกมาเพศมามีทั้งไรไรลูกน้ำ
ไรลูกน้ำ
เป็นเหมือน เหมือน N เอ็น พี เค ไม่ใช่
นั้นมันปุ๋ยแล้ว
ตอนเปลี่ยนน้ำเราต้องตักออกก่อนแต่ก่อนที่เราจะเปลี่ยนน้ำเราต้อง
พักน้ำไว้ก่อนค่ะ
ทิ้ง พักน้ำไว้สองวันนะคะ แต่ว่าพระคินเนี่ย
อืม
แม่มาแม่ให้อาหารแม่ไม่รู้ว่าต้องให้น้อย
ตอนนี้ก็เลยอ้วนแล้ว
เยอะ ตัวนิดเดียวเอง
ท้อง
แม่ให้อาหารพระคินด้วยอ๋อแม่ให้แล้ว แม่ให้ไม่บอกเนทหรอแม่ให้ไปเยอะไหมเนี่ยโอ้โหเต็มช้อนเขาให้แค่ห้าหกเมตร
ขอถามถึงชื่อหน่อยที่มาของชื่อพระคินใช่ค่ะ
พระคินใช่ไหมคะ หลังจากที่เราได้มาเนี่ย เราก็เข้า Google เลยค่ะชื่อ search ว่าตั้งชื่อสิริมงคล แค่นั้นเลยค่ะแล้วก็เลือกดูตามความชอบของเรา
อ๋อก็เลยชื่อ
และชื่อนี้คือมันเท่มาก
เนดูวันเกิดพระคินหรือยัง
เออ
วันเกิดค่ะวันเสาร์
ดูสิถูกโฉลกหรือเปล่า
โอ้
วันเสาร์คือวันไปซื้อ
อายุเท่าไหร่แล้ววะ
ใช่ค่ะวันนั้นแหละค่ะที่เปรียบเสมือนวันเกิดมัน
หรือวันอะไร
ซึ่งวันเกิดมันได้สามเดือนแล้วแต่เนสจะตั้งให้มันเกิดใหม่
แล้วพอคินแปลว่าอะไรอ่ะ
ออกกำลังกายไม่งั้นมันจะหงอย
ทำไง
ไหนพามันนอนยังไง
ตอบอะไร
ถ่ายกล้องให้มันเล่นกล้อง
หน้าเป็นอย่างนี้จริงๆไม่ได้ล้อเล่น
เน้นทำไมดีซูมก่อน
ไม่เอา ไม่ดีเลยค่ะท่านผู้ชมคือ เราต้องพามันออกกำลังกายโดยที่ว่ามันอ่ะจะเห็นเงาสะท้อนตัวเองไม่ได้หรือเงาสะท้อนกับปลากัดอีกตัวหนึ่งมันจะหวงหวงอาณาเขตของมัน
มันจะแผ่
อ๋อ
แล้วเนี่ยก็จะชอบแกล้งมันคือวันหนึ่งเนี่ยเขาต้องให้มันออกกำลังกายสองถึงสามครั้ง
อืม
เมื่อกี้ก็เอากระจกไปส่องมันก็ ว่ายวนว่ายวนว่ายวนเนอะคือแกล้งมันอ่ะมันจะกลาง
ตัวผู้ตัวผู้เหรอ เออ
แกล้งมันจะกลางหน้าบานเหมือนเจ้าของมันเลย กัดตัวเองด้วย
ไม่หาคู่ให้มันเหรอ
อะไรนะคะ
ไม่หาคู่ให้มันเหรอ
ไอ้เนทถ่ายรูปตอนมันหน้าบานให้ดูหน่อย
ไม่
เนทเนทอย่าจ้องอย่าจ้องมันบ่อยนะ
ถ่ายไม่ทันน่ะ ไม่
เดี๋ยวมันก่อวอร์ด
ไม่
เออ
นิสัยอ่ะ
ใช่มันชอบก่อวอร์ด
ไม่ มันคืออะไร
อ้าวเดี๋ยวก็มีลูกแล้ว
จ้องกันไง
มันจะเป็นฟองน้ำอ่ะน้ำลาย
จะเป็นตัวเมียตัวเมียจะวางไข่
ไข่ไง
โอ้ยมันไม่ง่ายอย่างนั้นในถามคนเลี้ยงแล้ว
พูดเด็กเลยไปงั้น
นี่ก็
คือ
เชื่อ
เชื่อ นี่คิดว่ามัน
ไม่ใช่เราพูดให้ฟังอีกทีไงเนก็คิดว่าเฮ้ยมันจะท้องเลยหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยว่าไม่
ตัวผู้
ปลาคินเป็นตัวผู้
แล้วมันจะท้อง
ใช่
แล้วมันจะท้องได้ยังไง
แล้วมันจะท้องยังไงล่ะ
ถ้าเจอตัวเมีย
ตัวเมียต้องท้อง
ก็ตัวเมียก็ท้องท้องนี่
เน้นงงละ
ตอนแรกซื้อมาก็กะจะให้บัคคินเป็นตุ๊ดนะ เพราะแบบกะมาอยู่กับเนมันต้องเป็นตุ๊ดอะ
เน้นพามันไปเปลี่ยนสีขนดิ
สวยมาก
ไฮไลท์ไฮไลท์
เออย้อมนี่ทำไฮไลท์
ตอนนี้ไฮไลท์เริ่มขาวมาแล้วตรงปลีกคีบปลายปลายคีบตอนแรกเนี่ยว่าจะเอาตัวเมียเฮ้ยตัวเมียไม่สวยเลยมีแต่ตัวผู้สวยๆแต่กลายเป็นว่า
ปกติตัวเมียสวยกว่าตัวผู้ไม่ใช่หรอ
มันนวลมากหน้ามันเนียนมาก
เอ้ยตัวผู้สวยกว่าเออตัวผู้สวยกว่า
ตัวผู้สวยกว่าหน้าเนียนมากตอนแรกเลยกะจะให้ชื่อว่า ready
Ready
คืออะไรวะ
ready
โอ้โหแล้วปาก
มันชื่อผู้หญิงอะนะ
ไม่ไม่อะ
ไม่ ready ที่พร้อมอะนะ
ready ใช่
ready
Ready
ไป
ready ก็เลยไม่เอากว่าเป็นผู้ชายก็เลยต้องแบบต้องชื่อมันแมนหน่อยภคิน
อืม
เท่เนาะ
สรุปแปลว่าอะไรนะเธอกินแปลว่าอะไร
เออนั่นสิ
สิริมงคล
ใช่อะไรสิริมงคลไม่หรอก มันอันนั้นมากมันดีดมาก
เราเรียกคาคินแล้วมันตอบไหม
ตอบ
อ่ะมันไม่ได้ตอบบ๊อบบ๊อบบ๊อบ
มันก็อย่างเงี้ย ลงก้นลึกเลย เฮ้ยมากิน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 อย่าเพิ่ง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 
นั่นคือหนักใจ นั่นคือหนักใจ
มันกินเยอะมาก กินไม่ยอมคายเลยแบบงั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 บให้ไปเท่าไหร่ก็กินหมดคือเขาบอกว่าห้ามให้เยอะไม่งั้นมันจะท้องแน่นมาก
มันโง่ไงมันจำไม่ได้
เดี๋ยวต้องเตรียมเปลี่ยนน้ำให้ภคินแล้ว
มันอยู่แต่ในแก้วอ๋อใช่ประกาศมันห้ามมีพวกแบบ
ต้องหาหินสวยๆมาตอนแต่ง เห็นในนี้แล้วนึกถึงนึกสงสาร
ต้นไม้อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
มีได้ค่ะ
มีมี
แต่มันต้องคอยเปลี่ยน
แต่ว่ามันจะยากในการรักษาเพราะเขาบอกว่ามันจะสกปรก
อืม
เออใช่ใช่
ใช่
มีสองวันล้าง
ใช่
คือจริงๆเน็ตอยาก
ซื้อปลายนี่ดิซ็อกเกอร์อะปลาดูดขี้อะ
เน็ตอยากแต่งอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันกัดกันว่ะ
อืมแต่ง
เหรอ
พี่นุ้ยไอ้ปลาปลา
ไม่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 
ไม่ไม่รู้อันนั้นอะ
นี่ก็ใส่นิดหน่อยไงอย่าใส่เยอะ
ห้ามห้ามอยู่ด้วยกันเดี๋ยวมันกัดกัน
เหรอ
นี่ก็เปลี่ยนน้ำบ่อยนี่ไม่ใช่เหรอ
เออ
เขาบอกว่าต้นพลูด่างก็ได้
อืมใช่มันจะได้สวยไง
อืมสวยดี
แต่กลัวงอกขึ้นเพดานห้อง
ไม่ไม่ไม่มันอยู่
โอ้โห
มันอยู่
ก็ตัดทิ้งเอาแค่ส่วนเดียว
เอาให้มันออกจากแก้วให้ได้ก่อน
พี่ว่าครูขึ้นมาใบมาเน็กก็เด็ดแล้ว
ไม่ต้อง เออ
ปกติอะ
เออ <laughs> ถูก
จ้า
จ้า
แม่ตื่นเต้นใหญ่เลยเห็นมันออกกำลังกายว่ะ แม่บอกว่าไลน์แม่แม่พามันออกกำลังกายด้วย ออกกำลังกายไง แม่เราเอากระจกไปตั้งให้มันดูดิ
เห็นตัวเอง
แล้วแม่ก็เลยไลน์มาเออมันออกกำลังกายจริงแหม
เออใช่เวลาเขาแข่ง
จริงแหม
แต่ว่า พันธุ์ของนี้เป็นพันธุ์เลี้ยงสวยงามไม่ใช่พันธุ์กัดเนี่ยไปดูพันธุ์กัดนะ มีเขี้ยวด้วยอ่ะ
มันน่ากลัวไปอ่ะ
น่ากลัวมากแล้วกัดโอ้ยกัดกันเลือดออก
ประกาศอะ
แต่ใคร
ไม่ไหวอะไม่โอเคเลยอ่ะของนี้จะแบบตั้งปณิธานว่าปลากัดของนี้ต้องเลี้ยงอย่างหรูหรา
มันก็
นี่ประกาศจีนนี่ประกาศจีน
ยังไงรู้หรอ
สวย
ใช่
ขอทำท่าอย่างหรูหราหน่อยได้ไหม
มันจะแบบมีมูลี่ของมันอะ
ใช่
แต่ว่าเน้นว่ามันแบบ
เอาหิน เอาหินมงคลไปเป็นใส่ข้างใน
ไม่รู้อะเนชอบ
เออเออเอาหินมงคลไปใส่ไหม
จะบอกว่าพคินอะผิวมันเนียนมากจริงๆเนี่ยไม่ได้พูดเล่นผิวมันแบบ เนียนเนียนอะ
มันปลา ปลาไงปลามันก็ผิว
ทำยังไงอ่ะ
คือ
มันไง
เอาไปรูปเหรอ
มันมีสองตัวสีทั้งในในทางนั้นอะมีสีแดงสองตัว เกือบจะเอาตัวนี้แล้วไม่เห็นอีกตัวนึงเขาบอกว่าอย่าเพิ่งเอาค่ะตัวนี้สวยกว่าเอามาเทียบกัน ผิวมันเนียนเหมือนใช้แบบพ่อขมิ้น
อืม เน้นเน้นขายของอยู่ปะเนี่ย
อาการหนัก
ก็มันเนียนจริง
เพิ่งเพิ่งซื้อมาสองวัน
อ๋อฮะ
กำลังเห่อะ
กำลังเห่อ
ไม่ไม่
เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาถามปะคินคืออะไร
ไม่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 
ฮัลโหล อ่า
กินรอ
อ่าโอเคโอเค ถ่ายรูปอยู่ จัดมอเมาส์ไง อ่า โอเค ไป
สมควรแก่เวลาไปเซลฟี่
พาคินคิดถึงแล้ว
อืมสวยละสวยละมีปากละ
กลับไปมันจะมีเสียงเนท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 คิดถึงเนท
มันจะบิน มันจะบินเหมือนนะ มันจะว่ายวนในโหลแก้วของมัน
เจ้าของพคินชื่อบ๊อบ
บ๊อบ
พ่อมันต้นตระกูล
บ๊อบนั้น
ต้นตระกูลไงมันชื่อบ๊อบบ๊อบ
อ๋อ
ป่าไงป่า
บ๊อบบ๊อบ บ๊อบบ๊อบบ๊อบ
ตัวใหญ่นะเนี่ย แฟนถามสาวแต่ว่าให้เซ็นลายเซ็น
รู้เลยไม่ทางเดียวทางเดียว
พอยสวยๆอ่ะ
เนาะ
ไม่มีทำไมไม่มีตัวนี้อ่ะ
ไหน
เอ็นสตาร์
เนี่ยเหรอ
เสื้อไหนเสื้อในเหรอ
ไม่ตัวเดียวมีตัวเดียว
เสื้อไหนเสื้อนอก
ข้างในหรือข้างนอก
ข้างนอกข้างนอกนี้
มามามาใกล้ๆพี่ด้วยนะ ไปใกล้พี่สีหน่อยพี่สีได้ลูก
มีหัวใจหมองวันวาเลนไทน์
วาเลนไท
เอาถ่ายดิ
น์
ได้ไหม ได้รูปนี้เหมือนกันยัง
สี่ ต้อง
ไม่ค่อยชัด
ต้องกลับไปจัดกระเป๋า
มันมืดนะคะ
มีลูกสวยด้วย เดี๋ยวอยากโชว์ใจป่ะต้องใส่เสื้อด้านหลังไว้ข้างหน้า ได้เห็นหัวใจ
ไม่โปรโมทเนอะ
ใส่เสื้อด้านหลังไว้ข้างหน้าได้เห็นหัวใจ
อะไร
เร็วเลย
ใช่ใช่
เนี่ย
โอ้
เอาเลยก็ได้
เกือบด้านแล้ว
แล้วแต่ จะเอาปะล่ะ
อ่า
พี่นี่เอาเลยไหม
ฮะอะไรนะ
ไม่เอาดิวันนี้น่ารัก
อะไร ใคร
วันหลังรีดรีดเสื้อด้วยนะคะ
ค่ะ เออใช่
คือเสื้อตัวใหญ่จนต้องยืดสุดแขนอย่างเงี้ย เพื่อที่จะลองเพื่อที่จะลองเป็นแบบอะ